สวัสดีค่ะ พบกับ Irin Gems อีกครั้งนะคะ และในรอบนี้เราก็จะมาดูงานพลอยกันแบบเน้นๆเหมือนกันค่ะ ทั้งหมด ห้า รายการที่นำมาในวันนี้ต้องกราบเรียนก่อนว่าไม่ใช่งานเพชรและไม่ใช่งานพลอยที่ประดับเพชรเยอะๆล้นๆนะคะ รอบนี้เอาใจคนที่อยากได้เครื่องประดับงานพลอยใช้ แต่ว่าเน้นไปทางใช้ชีวิตประจำวันได้ และเน้นหนักไปงานพลอยจริงๆ ไม่ได้เน้นเพชรไม่ได้นิดต้องการที่จะมีองค์ประกอบของเพชรในเครื่องประดับเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกรายการที่นำมาหนูไอรินได้ตรวจสอบในส่วนของทอง ส่วนของเพชร และทุกชิ้นที่เป็นงานพลอย เราจะส่งทำใบรับรองพลอยจากสถาบันที่มีมาตรฐานสากลให้เหมือนเดิมค่ะ การันตีว่าตรงปกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเนาะเอาเป็นว่าในรอบนี้จะสวยงามขนาดไหนเรามาดูกันเลยค่ะ ชิ้นแรกขอมาดูต่างหูงานทองโบราณสักหน่อยค่ะ คู่นี้จะเป็นลักษณะต่างหูทรงตะกร้อที่เรียกว่าตะกร้อคือเขาจะทำเป็นลักษณะเป็นลูกตะกร้อค่ะ และฝังพลอยเจรไนรอบทิศทางเลยนะคะ ตัวที่ห้อยเป็นรูปตะกร้อนี้ถูกฝังด้วยพลอยที่เรียกว่าทับทิมนะคะ ซึ่งชนิดของทับทิมตัวนี้มีถิ่นกำเนิดมาจากพม่าค่ะ ทุกเม็ดเป็นพลอยเผาใหม่จากประเทศพม่า พวกนี้เป็นงานขึ้นมือและเป็นงานทำทองโบราณนะคะ จะสังเกตว่าพลอยทุกเม็ดที่ถูกฝังเนี่ยมีการเจียระไนแบบทรงกลม และเท่าๆกันเสมอกันทั้งเรือนเลย ลักษณะตัวล็อกจะเป็นตะขอเกี่ยวค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะพี่ๆสามารถใช้ลำลองได้ใช้ชีวิตประจำวันได้ แล้วก็ใส่ไปงานบุญต่างๆ ใส่กับผ้าไทย ผ้าทอมือได้เลย เปอร์เซ็นต์ทองที่ตรวจได้คือ เจ็ดสิบหกจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ น้ำหนักชั่งทั้งตัวเรือนคือ สองจุดเก้าเจ็ด กรัม ไม่มีเพชรประดับนะคะ ในส่วนของพลอยมีมากถึง หกสิบ เม็ด น้ำหนักพลอยอยู่ที่ เจ็ดกะรัตแปดสตางค์ การันตีว่าทุกเม็ดเป็นพม่าเผาเก่าค่ะ สัดส่วนของต่างหูเริ่มต้นตั้งแต่ปลายเล็บของหนูไอรินนะคะ ไล่จนถึงช่วงส่วนล่างปลายเล็บจนถึงส่วนล่าง มีระยะความยาว สองจุดแปด เซน และช่วงที่กว้างที่สุดคือช่วงของตะกร้อกว้าง หนึ่งจุดหนึ่ง เซนค่ะ ส่งต่อราคาเพียง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาดีมาก คู่แบบนี้ทั่วไปนะคะ เราจะเห็นว่าอยู่ที่ระดับหมื่นไปปลายถึง สองหมื่น ต้นๆ ทุกที่เลยหากเป็นพลอยชนิดเดียวกันนะคะ และในราคานี้เรายินดีส่งทำใบรับรองพลอยจากสถาบันที่มีมาตรฐานสากลให้พี่ๆอีกหนึ่งเล่มการันตีว่าหนึ่งเป็นทับทิมแท้ๆเป็นทับทิมธรรมชาติ สอง ถิ่นกำเนิดมาจากพม่าค่ะ ซึ่งเป็นบ่อที่สวยอันดับต้นๆของโลกด้วยนะคะ ใครที่ชอบสินค้าชิ้นนี้นะคะรีบติดต่อมาเลยเพราะราคาแบบนี้คงไม่ได้เจอกันบ่อยๆเนาะต่อมาค่ะรายการถัดไปขอมาดูที่แหวนที่ประดับด้วยทับทิมสยามและมีดีไซน์น่ารักมากๆนะคะ ซึ่งแหวนตัวนี้ค่ะเราเรียกกันว่าเป็นแหวนกลเนาะที่เรียกว่าเป็นแหวนกลเพราะว่าตัวของแหวนนะคะ จริงๆแล้วแหวนวงนี้มีด้วยกันถึงสี่วง แต่ถูกมัดรวมกันด้วยทองนะขึงไว้หนึ่งเส้นแบบนี้มัดรวมกันหากท่านใดที่ต้องการให้แหวนมีลูกเล่นมากขึ้นสามารถผ่าเอาทองตัวนี้ออก แต่ต้องประกอบรวมร่างให้เป็นรูปปูนี้ให้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าเวลาเอาไปใช้แล้วไม่มีใครมาช่วยทำให้แล้วเนาะสำหรับน้องปูของเรานะคะน้องปูดำตัวนี้เป็นปูทะเล เป็นปูทะเลดูแล้วเป็นปูทะเลปูไข่ซะด้วย และชิ้นนี้นะคะประดับด้วยทับทิมสยามเจรไนแบบทรงกลมน่ารักมากๆค่ะสีของทับทิมสยามก็จะเป็นสีม่วงอมแดงเป็น signature ของเขาเลยสำหรับด้านช่วงหน้านะคะน้องปูเขาเหมือนคีบอัญมณีนะคะเป็นสมบัติอยู่หนึ่งเม็ดนะคะก็เป็นทับทิมสยามเช่นเดียวกันตัวปูมีทั้งดวงตามีก้ามและก็มีกรรเชียง ครบถ้วนเลย งดงามมากเป็นงานดีไซน์เก๋ๆค่ะงานพวกนี้ไม่ค่อยมีใครทำเนาะก็ไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนเนี่ยพวกตัวเรือนพวกนี้บ้านเราทำเองหรือนำเข้าแต่เชื่อว่าเราก็น่าจะทำกันได้หนูไอรินเคยเห็นแหวนกลของเมืองนอกค่ะจะมีลูกเล่นประมาณนี้เยอะมากถักกันเป็นรูปจิ๊กซอว์ก็มีนะคะถักกันเป็นรูปปลาวาฬถักกันเป็นรูปปลาโลมาเป็นงานของต่างประเทศทั้งนั้นเลยโดยมากนะคะสำหรับเปอร์เซ็นต์ทองชิ้นนี้หนูไอรินตรวจได้ เจ็ดสิบสี่จุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ น้ำหนักมากถึง แปดจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมแน่และทับทิมที่ประดับอยู่มีด้วยกัน สิบเอ็ด เม็ดน้ำหนักคร่าวๆไม่ต่ำกว่าหนึ่งกะรัตนะคะสัดส่วนของน้องปูวัดเส้นผ่าศูนย์กลางค่ะตามนี้เลยนะคะตั้งแต่ช่วงนะคะทับทิมเม็ดบนจดทับทิมเม็ดล่าง หนึ่งจุดสาม เซนไซส์แหวนมากับไซส์ ห้าสิบแปด วงนี้ไม่สามารถเพิ่มลดไซส์ให้ได้นะคะฉะนั้นเนื้อคู่ของน้องปูเขาจะต้องมีไซส์แหวนนะคะอยู่ที่ไซส์ ห้าสิบแปด พอดีเป๊ะเลยที่มีนิ้วเล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้หมดสิทธิ์อดไป <laughs> อ่ะสวยงามมากๆนะคะเวลาใช้ขึ้นมาแล้วเป็นประมาณนี้น่ารักเลย มีความเก๋ มีความเท่ มีความไม่ซ้ำที่สำคัญก็คือชนิดของพลอยที่นำมาประดับนี่อย่างเทพเป็นทับทิมสยามเผาเก่าด้วย ส่งต่อราคาชิ้นนี้เพียง สองหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในราคานี้ทำใบรับรองพลอยให้ฟรีอีกหนึ่งเล่ม การันตีว่าเป็นทับทิมสยามค่ะ เผาเก่าแท้ๆค่ะ ต่อมานะคะ รายการที่สามแล้ว หนูไอรินจะมาให้ดูกำไลชิ้นนี้ ซึ่งมีความสวยงามมากๆ และกำไลชิ้นนี้นะคะประดับด้วยพลอยถึงสองชนิด สีเขียวของเขียวสอง สีเหลืองของบุษราคัมทั้งสองชนิดนี้ถิ่นกำเนิดมาจากบ่อบางกระจะจังหวัดจันทบุรีทั้งหมดเลยอ่าไซส์เดี๋ยวมาดูกันเพราะว่ามันไม่สามารถทำไซส์เพิ่มลดได้นะก็จะต้องอยู่ใน range ของช่วงที่ใส่เหมาะสมนะคะหกนิ้วครึ่งถึง หกจุดเจ็ด นิ้วใส่จะสวยที่สุดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะคะเริ่มตั้งแต่สีเขียวค่ะ หนูไอรินจะโฟกัสให้ดูสีเขียวของตัวเขียวสอง ซึ่งทุกเม็ดค่ะจะออกเป็นสีเขียวที่มีสีเขียวลักษณะเปิดๆไม่เข้มดำมืด ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเขียวสองที่ดี นี่คือสีที่เป็น signature ของเขานะคะ สีเขียวต้องออกสีเปิดๆแบบนี้ เทคนิคการฝังพลอยก็คือจะเป็นฝังหุ้มล้อมไว้เลยคั่นด้วยเพชรนะคะ ที่ฝังหุ้มเช่นเดียวกัน สับเรียงกันไปอย่างนี้ทุกเม็ดค่ะ ทีนี้พอถึงครึ่งหน้ากำไลก็จะมีตัวล็อกคั่น ซึ่งตัวล็อกเนี่ยจะเป็นลักษณะลิ้นสไลด์และมีหัวคาวสองด้านเป็นลักษณะของ double lock จะทำให้ไม่ต้องหวาดหวั่นหวาดกลัวว่าใช้กำไลแล้วจะไปหลุดร่วงที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อีกหนึ่งด้านค่ะที่เห็นก็จะเป็นพลอยของบุษราคัมนะคะ มีสีเหลืองอร่ามในลักษณะสีเหลืองแบบนี้เราเรียกว่าเหลืองของน้ำทองค่ะ การฝังพลอยก็เหมือนกับอีกหนึ่งด้านก็คือพลอยทุกเม็ดถูกฝังหุ้มสลับกับเพชรฝังหุ้มไว้เช่นเดียวกันนะคะ ในสัดส่วนของวงในนะคะ ชิ้นนี้มีวงในอยู่ที่ ห้า จุดสี่ คูณ ห้า เซน หนูไอรินต้องแจ้งวงในก่อนเพราะว่าเผื่อพี่ๆบางท่านเนี่ยอยากรับแล้วก็จะได้ไม่เสียเวลาว่าวงในประมาณนี้โอเคหรือไม่ เปอร์เซ็นต์ทองตรวจได้ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง กรัมค่ะ เพชรประดับทั้งหมดมีด้วยกัน สิบหก เม็ด ซึ่งในทุกเม็ดนะคะจะเป็นน้ำ เก้าสิบเจ็ด ทั้งหมดเลย ความสะอาดมีตั้งแต่ วี เอส ถึง วี วี เอส น้ำหนักเพชรรวมคือ สี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ในส่วนของพลอยจะมีเขียวส่อง เก้า เม็ด มีบุษราคัม เก้า เม็ด โดยรวมแล้ว สิบแปด เม็ด น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สิบสอง กะรัตเจ็ด สตางค์ ทีนี้เรามาดูใบรับรองพลอยกันบ้างนะคะ จากสถาบัน ไอ จี เอ ค่ะ ก็จะระบุชัดเจนเลยว่าทั้งสองชนิดนะคะ เป็น natural sapphire สีก็คือเป็น green sapphire และ yellow sapphire ค่ะ ข้อดีของกำไลชิ้นนี้ก็คือเราสามารถใส่ได้ทั้งสองด้านเลยค่ะ ส่งต่อราคาเพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เวลาใส่ขึ้นมือแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวหนูไอรินจะใส่ให้ดูสักนิดหนึ่งจะได้มองภาพชัดขึ้น การที่กำไลเราได้ถึงสองสี ยิ่งถ้าสมมติว่าใครชอบทั้งสีเขียวทั้งสีเหลืองเนี่ยลงตัวเลย หนูไอรินข้อมือก็ค่อนข้างเล็กนะคะ ข้อมือเราประมาณ หก นิ้วถึงหรือประมาณ ห้าจุดเก้า นิ้วเอง ฉะนั้นเวลาใช้ก็อาจจะมี feeling หลวมสักหน่อยนึง ถึงแนะนำว่าคนที่ใช้กำไลชิ้นนี้ขอคนที่มีข้อมืออยู่ที่ประมาณ หก นิ้วครึ่งถึง หกจุดเจ็ด นิ้วจะสวยที่สุดเลยนะคะ ห้อยมาประมาณนี้หก หกนิ้วครึ่งถึง หกจุดเจ็ด นิ้วอะค่ะ เวลาใช้มันก็จะไม่ได้ฟิตมากกำลังดีค่ะ ต่อมานะคะ รายการถัดไป อย่าลืมนะคะ วันนี้เรามีกันแค่ ห้า รายการเท่านั้น ฉะนั้นอีกอึดใจเดียวค่ะ ดูให้จบเลยแล้วตัดสินใจทีเดียวบางท่านจะเหมาหมดก็ยินดีนะคะ รายการที่สี่ค่ะ จะเป็นแหวนนะคะ ทับทิมสยาม ประดับบนตัวเรือนที่มีลักษณะเป็นลวด ทำเป็นลวดทองค่ะ เก๋มาก ที่สำคัญก็คือเขาเขา flexible เห็นไหมคะ ยืดหยุ่นได้เหมือนสปริงอะค่ะ เป็นแหวนสปริง สวยงามนะคะ และเชฟของทับทิมก็จัดเรียงอย่างดีมีเป็นหัวใจแท้ๆนะคะ สอง เม็ด แล้วก็เป็นในส่วนของ oval cut ค่ะ ด้านหลังท้องแหวนก็เป็นลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นวงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราไม่สามารถเพิ่มลดและทำไซส์ได้เลยขอเนื้อคู่หนึ่งท่านนะคะ แจ้งก่อนเลยว่าเนื้อคู่ของเขาจะต้องมีไซส์อยู่ที่ไซส์ ห้าสิบสี่ ฉะนั้นใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่หรือกำลังดูแหวนวงนี้อยู่นะคะ ลองดูซิว่านิ้วตัวเองใส่ได้ไหม ห้าสิบสี่ หรือไม่ ถ้าได้คือบิงโกค่ะ เปอร์เซ็นต์ทองนะคะ ตรวจสอบได้ เจ็ดสิบห้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก สี่จุดศูนย์หก กรัม พลอยรวมทั้งหมด เก้า เม็ด เป็นทับทิมสยามเผาเก่าทั้งหมดเลย และทั้งหมดนี้น้ำหนักอยู่ที่หนึ่งกะรัตสามสิบตังค่ะ ส่วนหน้าแหวนนะคะ ที่เป็นลักษณะสปริงตรงนี้ค่ะ ระยะเส้นผ่าศูนย์กลางแนวตั้งอยู่ที่ประมาณ สอง เซน และนะคะ ไม่สามารถทำไซส์เพิ่มลดได้นะคะ อย่างที่เห็นค่ะ มันเป็นสปริงสไปรัลหมุนรอบด้านเป็นเกลียวหมุนรอบแบบนี้เลย ทำใบรับรองพลอยให้ฟรีหนึ่งเล่มการันตีว่าทุกอย่างเป็นสยามเผาเก่าแบบนี้นะคะ ส่งต่อราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นส สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดคุ้มเลยค่ะพี่ๆค่ะ น่ารักด้วยนะเวลาใช้ขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเออเบาสบาย แล้วก็กระชับมีความกระชับ ลักษณะการฝังพลอยกระจายแบบนี้มันทำให้ดูมีความเก๋ๆเท่ๆขึ้นมาทันทีเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจบกันที่กำไลชิ้นนี้ค่ะ ซึ่งในตัวกำไลชิ้นนี้จะเป็นกำไลที่มีหน้าค่อนข้างใหญ่ และประดับด้วยพลอยโอ้โหสารพัดชนิด สารพัดสปีชีส์ <laughs> ต้องพูดแบบนี้คือหลากหลายจริงๆค่ะ ทุกเม็ดจะเป็นพลอยในส่วนของพลอยเนื้ออ่อนนะคะ ความแข็งก็จะอยู่ที่ตั้งแต่ หกจุดห้า ถึง แปด โมสเกลเลยนะคะ ในตระกูลพลอยทั้งหมดที่มาประดับอยู่ตรงนี้มีหลายสีหลายชนิดหลาย shape เดี๋ยวเรามาโฟกัสใกล้ๆกันว่ามีอะไรยังไงบ้างค่ะสำหรับรายการนี้นะคะ เป็นงานทองโบราณ เป็นงานขึ้นมือทองโบราณสังเกตว่าลักษณะนะคะ ชิ้นงานที่มีการดึงหนวดตำลึง มีการใช้ลวดลายใบตำลึง หนวดตำลึง และใบตำลึง สลับแบบนี้ไปทั้งตัวเรือน บ่งบอกว่าเป็นงานยุคเก่าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ สมัยก่อนเทคนิคการทำทองของช่างงานทองไม่มีอะไรมาก เขาก็ใช้ลวดลายตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะ มาดัดแปลงมาขึ้นรูปเครื่องประดับนะคะ ก็จะมีความธรรมชาติโดยมากลวดลายที่นำมาใช้ในงานทองก็มีไม่กี่อย่าง ลายฟักแฟง ลายตำลึง ลายฟักทองอะไรประมาณนี้นะคะ เห็นงานแบบนี้แล้วชัดเจน ที่สำคัญหลักฐานอีกอย่างหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่ามันเป็นทองยุคเก่าก็อยู่ที่เปอร์เซ็นต์ทองที่เราตรวจสอบได้ ซึ่งชิ้นนี้เปอร์เซ็นต์ทองตรวจสอบได้สูงสุดอยู่ที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าถ้าเป็นยุคปัจจุบันย้อนหลังมาประมาณสัก สิบห้า ปีหลังนี่นะคะ ไม่มีทางเลยที่ในวงการเครื่องประดับและจิวเวลรี่ทุกที่นะคะจะทำเปอร์เซ็นต์ทองเกิน เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะมาตรฐาน สิบแปด เค อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ ส่วนใหญ่ก็เกินมานิดๆหน่อยๆ เพราะว่าทองแพงค่ะ เขาจะใช้ส่วนผสมทองในลักษณะที่เป็นลักษณะ fix ตายตัวไม่ต่ำกว่ามาตรฐานก็ถือว่าเป็นอันโอเคเนาะสำหรับชิ้นนี้นะคะน้ำหนักมากถึง ยี่สิบห้าจุดสี่เก้า กรัม ประดับด้วยพลอยทั้งหมดเลย ยี่สิบสี่ เม็ด ซึ่งทั้งหมดนี้น้ำหนัก ยี่สิบเอ็ด กะรัต เก้าสิบหก สตางค์ แต่ละสีเป็นชนิดไหนบ้างมาดูกันนะคะ ชิ้นแรกนะคะ เม็ดแรกสีฟ้าเป็นชนิดของ blue topaz สีเขียวเป็นชนิดของเพอริดอต สีม่วงพวกนี้นะคะเป็น amethyst สีเหลืองเป็นซิทรินนะคะอ่ะถ้าสีม่วง shading นี้ก็จะเป็น amethyst ที่มีหลากหลาย shading ค่ะ สีน้ำตาลแดงตัวนี้เป็นชนิดของโกเมน สีชมพูตัวนี้เป็น pink topaz ค่ะ สีม่วงตุ่นๆแบบนี้เป็นชนิดของ rubellite นะคะเนี่ย rubellite หลายชิ้นมาก พวกนี้เป็น rubellite rubellite ตัวนี้เป็นชนิดของพวกตระกูลทัวมาลีนที่มีสีลักษณะออกน้ำตาลแดงค่ะ และชิ้นนี้นะคะจะเป็นในส่วนของ kyanite เขียวเพอริดอตครบถ้วนแล้วนะคะ ทุกสีทุก shading มีความแตกต่างกันในการเจียระไนบางเม็ดเป็นรูปกลม บางเม็ดเป็นรูป oval รูปไข่ รูปสามเหลี่ยม รูปมาคี และรูปหัวใจ รวมถึงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ มีความงดงามมากๆ ส่วนด้านหลังของกำไลนะคะ จะไม่มีตัวล็อก จะเป็นลักษณะกำไลที่แยกแล้วก็บิดใส่เลย แล้วก็ค่อนข้างจะ flexible ยืดเข้ายืดออกได้ สัดส่วนหน้ากว้างกำไลค่ะ มีระยะมากถึง สองจุดเจ็ด เซนเยอะนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางข้างใน ห้าจุดห้า คูณ ห้าจุดสอง เซนทองอย่างเดียวร่วมๆจะ สอง บาท ทำใหม่เกิน สอง บาทอยู่แล้วนะคะนี่เวลาใช้ขึ้นมาอย่างเท่และชนิดของพลอยคือเรียกว่าสวยงามทุกชนิด สีสันดี ความสะอาดสูง เป็นชนิดของพวกพลอยเซมิเนื้ออ่อนและเนื้ออ่อนนะคะ อย่างที่บอกเริ่มต้นความแข็งอยู่ที่ประมาณ หกจุดห้า ไปถึง แปด โมสเกลเลยนะคะ ในแต่ละชนิดสวยงามค่ะ ท่านที่มีข้อแขนนะคะ รอบวงวัดได้ไม่ต่ำกว่า หกจุดห้า นิ้วมารับชิ้นนี้กลับไปอยู่บ้านได้เลย คนที่ใช้กำไลชิ้นนี้ได้ขอข้อมือไม่ต่ำกว่า หกจุดห้า นิ้ว ใหญ่ไปถึง เจ็ด นิ้วใช้ได้ค่ะ และสวยงามด้วยชิ้นนี้ส่งต่อในราคาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราจะทำใบรับรองพลอยให้หนึ่งเล่ม แรนดอมทำให้ทั้งหมด ห้า ชนิด ห้า สี เดี๋ยวมาดูกันว่า ห้า สีมีอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็น blue topaz citrine peridot gomein rubellite นะคะ kyanite อะไรต่างๆ เดี๋ยวทำให้ ห้า สี ห้า ชนิด random ทำให้ค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนทุกรายการ ห้า รายการนี้นะคะ ถือว่าเป็นของที่คุ้มค่าคุ้มราคา โดยเฉพาะในเรื่องของพลอยในปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มที่จะหาน้อยลงน้อยลงทุกวันก็ฝากพี่ๆพิจารณาเนอะถ้าสมมติว่าวันนี้วันหนึ่งวันใดวันนี้อาจจะไม่ถูกใจแต่วันหนึ่งวันใดเจอพลอยที่ถูกใจอย่าลังเลที่จะซื้อมันเป็นมรดกมันเป็นสมบัติและมันสามารถทำราคาให้ได้แน่นอนในวันที่เหมาะสมในวันที่พี่ๆเศรษฐกิจดีๆหรือบางท่านอาจจะคิดว่าเก็บให้ลูกให้หลานไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมันจะไปไกลขนาดไหนไม่มีใครรู้เลยนะคะวันนี้เราก็พิสูจน์มาได้แล้วว่าแค่รุ่นไอรินเองนั่นแหละย้อนไปแค่สิบห้าปีก่อนเราเคยซื้อได้เท่านี้ทุกวันนี้สามเท่าห้าเท่าบางชนิดยี่สิบเท่าไปแล้วนะคะอันนี้ก็ฝากพี่ๆพิจารณาค่ะใครที่ดูอยู่และถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ